สวัสดีครับ คลิปนี้เราอยู่กันที่ตำบลหนองกวางอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ แล้วก็ด้านหลังของผมนะครับ อันนั้นเป็นวัดถ้ำบารมี หรือว่าวัดหนองกวางใหม่นะครับ ซึ่งตอนนี้เราพามาดูโครงการที่เปิดใหม่ชื่อโครงการ B Curve ครับ ข้อดีของที่ดินแบ่งขายนะครับ บาง location เนี่ยเราไม่สามารถซื้อได้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันจะเป็นแปลงใหญ่มากๆนะครับ จะทำเป็นที่อยู่อาศัยเนี่ยมันก็ดูแล้วมากเกินไป แต่ว่าที่ดินแบ่งขายเนี่ยอย่างแปลงเนี่ยครับเป็นแปลงสองไร่นะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากได้ทำเลแบบประมาณนี้อยู่ อันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับต้องบอกว่ามีภูเขาล้อมรอบนะครับ แล้วก็เป็นแปลงที่ดินที่อยู่สูงด้วยนะครับ เพราะว่าด้านหลังของผมทางด้านนี้ อันเนี้ยจะเป็นถนนหลักใช่ไหมครับ สี่พันยี่สิบสอง ซึ่งถนน สี่พันยี่สิบสอง นะครับจะอยู่ต่ำกว่าเรานะครับ ประมาณราวๆสองเมตรได้นะครับ และที่นี่ก็มีระดับความสูงจากน้ำทะเลเนี่ยถึง หกสิบห้า เมตรนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในเรื่องของน้ำนะครับไม่ท่วมนะครับ ช่วงเวลาฝนตกนะครับสบายใจได้ แล้วก็ข้อดีของแปลงที่ดินที่แบ่งขายเลยนะครับ ก็คือจะมีแนวเขตมีล้อมรั้วเอาไว้ให้เสร็จสรรพเรียบร้อย แล้วก็รวมไปถึงนะครับนั่นไฟฟ้ามาแล้วอ่าเห็นไฟฟ้าใช่ไหมครับ น้ำประปาก็อยู่ทางด้านนั้น แล้วก็ถนนคอนกรีตถนนเส้นนี้นะครับ กว้างถึง เจ็ด เมตร เป็นถนนคอนกรีตด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นรถสวนกันได้สบายๆเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าที่ดินแปลงนี้ใครอยากรู้ว่าอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ลองครับ search คำว่าวัดถ้ำบารมีนะครับ เราจะอยู่ใกล้กับวัดถ้ำบารมีเนี่ยเพียงแค่ หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น แล้วก็แปลงนี้อยู่ห่างจากกรุงเทพนะครับประมาณ หนึ่งร้อยหก กิโลเมตร เพราะฉะนั้นก็ถือว่าใกล้จากกรุงเทพมากๆเลยอ่าด้านหลังอันนั้นของผมก็จะมีวิวเขานะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบก่อนนะครับอ่ะโอเค ทีนี้เรามาสำรวจกันนะครับ อย่างแปลงเนี้ครับเราก็จะเห็นนะครับว่ารั้วคาวบอยเนี่ยจะมีความ slope ลาดเอียงนะครับผม เพราะว่าที่ตรงด้านเนี่ยเป็นลักษณะเป็นที่เนินนะครับที่สูงมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็แปลงเนี่ยครับสองไร่น้ำประปาไฟฟ้าล้อมรั้วให้เสร็จสรรพเรียบร้อยถนนสาธารณะเป็นคอนกรีต แล้วก็มีวิวภูเขา สามร้อยหกสิบ องศา เอกสารสิทธิ์นะครับเป็นโฉนดครุฑแดงด้วยนะครับ คนที่สนใจเนี่ยสามารถซื้อได้ในราคาเพียงแค่หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น รวมสองไร่นะครับผมขายเหมายกแปลงนะครับหนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่น อันนี้รวมค่าโอนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้วัดถ้ำบารมีนะครับที่บอกว่าอยู่ใกล้เราเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ลองเสิร์ชดูครับบริเวณแถวนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับที่ส่วนมากแล้วเขาก็จะเป็นชาวไร่ชาวสวน อย่าง แปลงข้างๆเราตอนนี้เขาเริ่มลงต้นไม้เอาไว้เยอะแยะเลยนะครับ นี่เลยเดี๋ยวจะให้ดูรู้สึกว่าเขาจะยกล่องขึ้นมานะครับ กลายเป็นร่องสวนไปแล้ว มีมะละกอนะครับ นอกจากมะละกอเนี่ยก็จะมีกล้วย แล้วก็ที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นต้นมะพร้าวนะครับ ไม่แน่ใจต้นมะพร้าวหรือต้นหมากนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ เนี่ยครับบริเวณถือว่าสวยงามเลยทีเดียว คนที่สนใจนะครับก็ติดต่อกับทีมงานทำเลดีได้เลยนะครับสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับแล้วก็ที่ดินแปลงเนี่ยรูปแปลงก็สวยด้วยนะครับเพราะว่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับอย่างด้านหน้านะครับจะเป็นหน้ากว้างนะครับที่ติดกับถนนคอนกรีตนะครับกว้างถึงสามสิบเก้าเมตรแล้วก็ความลึกเข้ามานะครับอยู่ที่แปดสิบห้าเมตรครับด้านหน้าที่เป็นถนนคอนกรีตจะเป็นทิศตะวันตกนะครับแต่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าคนอยากได้แปลงอื่นนะครับเราก็มีให้นะครับที่หันหน้าไปทางด้านของฝั่งทิศเหนือแล้วก็หันหน้ามาทางด้านฝั่งทิศใต้เรามีให้เลือกเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับใครที่สนใจเนี่ยอยากให้ได้ลองเข้ามาชมของจริงนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย